สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ไฟพร้อมจบ Channel นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับช่วงรีวิวแกะกล่องสินค้าใหม่จ้านะคะ สินค้าที่จะมารีวิววันนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยงานสวยมากนะคะนี่ เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะเห็นไหมขนาดอยู่ในกล่องยังโคตรสวยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะเป็นโช้คสำหรับ mio fino Click แล้วก็ Scoopy กระซิบบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้นะคะเป็นงานแก๊สแท้ตัวเอง สามารถนะคะเติมแก๊สได้จริง แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ที่ขับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Fino นะคะ Mio นะคะ Click หรือว่า Scoopy เนาะอยากหาโช้คหลังสวยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องรีวิวกันว่าเฮ้ยได้ไปแล้วนะคะ สินค้าด้านในจะเป็นแบบไหนในกล่องมีอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ค่ะผมนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ จะเป็นกล่องงานสวยๆแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งงานตัวนี้นะคะจะเป็นงานของเดี๋ยวอ่านยี่ห้อก่อนนะ ยี่ห้อตัวนี้นะคะทัสตี้นะคะ เป็นงานในเครือของตู่ปากน้ำนะคะ ผมก็คือเนี่ยผู้ผลิตก็คือ www ตู่ปากน้ำเลสซิ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันนะเต้นเต้นเต้น ว้าว สวยมากทุกคนดูดินะคะ สวยมากค่ะนะคะ ในกล่องตัวนี้มีอะไรให้บ้าง อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู ในกล่องตัวนี้มีอะไรให้บ้าง นี่นะคะ คือกล่องน้องสวยมากเลย คือข้างในก็เป็นลวดเป็นลายแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ค่ะในกล่องก็คือจะมีตัวโช้คนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นกระปุกแยกนะคะ ลูกค้า นอกจากตัวโช้คเดี๋ยวให้ดูตัวอื่นก่อน อ่ะ มีอุปกรณ์ตัวนี้มาให้นะคะในชุด อันนี้คือเขาเรียกอะไรอะน็อตหูจับที่ใส่ด้านบนเนาะ ตัวเนี้ยก็คือจะแยกแพ็กเกจมาให้ เพราะว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมีโลโก้สวยๆอยู่ตรงนี้ไม่เห็นหน้าไหมคะแล้วล่าสุดนะคะ จะมีโลโก้สวยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเอาไว้ใส่ที่หูโช้คได้เลยนะคะ ตัวโช้คก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆเงาๆเป็นกระปุกแยกแบบนี้มาพร้อมสายให้ ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าเนาะ ก็ไปหมุนหมุนเอา นี่ ประมาณนี้นะ แต่ว่าในแพ็กเกจเขาจะแยกมาให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจ เวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะเฮ้ยผิดฝั่ง นี่ต้องไปแบบนี้ นะคะ สวยมากทุกคน สีทองสวยมากนะคะ กระปุกตัวนี้นะ สามารถเติมแก๊สได้จริงนะคะ ก็คือนี่ ตัวที่เติมแก๊สนะคะ ก็ตีตาโลโก้มาให้ด้วย แล้วก็หมุนตรงนี้ออกเนาะ แล้วก็เติมได้เลยนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวโช้ค แบบโห ต่อมาค่ะนะคะ มีพวงกุญแจให้นะคะในกล่อง แล้วก็มีสติกเกอร์ให้นะคะตุกปากน้ำให้เนาะก็ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนใส่แทนของเดิมได้เลย ตัวนี้นะคะมันเป็นงานสปริงจริงๆสปริงมีหลายสีนะคะ สปริงจะมีสีดำสีขาวสีเหลือง สีฟ้า สีแดงประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะความสูงอยู่ที่ 340 มิลนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็ ถ้าแบบมาเจอคลิปนี้สนใจก็สามารถทักไปได้ที่เพจ BOYBIKESHOP นะคะ